ตอนนี้เรากำลังล่องเรือไปไหน
จ้า
เอาล่องเรือไปไหนแม่จีนตอบด้วยล่องเรือไป
ฮัลโหลไปชมมาไปนมัสการพระห้าวัดจ้า
ไหว้พระ อาวัดตอนนี้เราลงเรือที่จังหวัด
ลงเรือที่ตลาดน้ำอัมพวาจ้า
ตลาด อ่าจังหวัดสมุทรสาครใช่ไหม
จังหวัดสมุทรสงครามค่ะ
สงครามเหรอ <laughs> โอเคเรากำลัง ไป
ตอนนี้ได้กี่วัดแล้วคะ
ยังเลยค่ะนะเพิ่งลงเรือมานะคะ อ่านี่คือทีมงานที่เรามาด้วยกันค่ะ คนนี้ชื่อสุนีนะ คนข้างหลังชื่อสุจิน คนสวยประจำ
คนสวยทีม
ประจำประจำทัวร์ค่ะ
อ่าทริปนี้ทริปนี้มีทั้งหมดมีทั้งหมดแปดท่านนะคะ
อ่าทริปนี้ ใช่เรามาด้วยกัน
จากจากคนรู้ใจค่ะ
ใช่ค่ะ
อ่า
อ้าวคนสวยที่นั่งเงียบอยู่ข้างหลังนะคะสวมแว่นตาดำสงสัยคงมองไม่เห็นนะคะตอนนี้นะก็คือยาย่านะคะคุณยาย่านะ
โกโก้ โกโก้ ถ่ายไหมไม่เห็นเมื่อกี้
และคนสวยที่อยู่ด้านหน้านะคะก็คือเพื่อนสุวรรณาค่ะ นะคนข้างๆสุวรรณานะคะคนสวยของพอชาค่ะ
จอดแน่จอดแล้ว
มีวัดแรกชื่อวัดท้องคุ้งนะครับวัดนี้มีหลวงพ่อโตศักดิ์สิทธิ์นะครับ
เอาวัดท้อง
อ๋อค่ะ
โอ้
และองค์ใหญ่ที่สุดในลุ่มน้ำแม่น้ำแม่กลองนะครับ
จ้า
เดี๋ยวพี่
ค่ะ
ท้องกุ้ง
ใช้เวลาขึ้นไปไหว้พระวัดละประมาณยี่สิบนาทีนะครับ เดี๋ยวพี่มีสิ่งของ
ค่ะ
ที่แดงไว้ไม่เป็น
อะไรไม่จำเป็นฝากไว้ที่เรือได้นะครับ
ค่ะ
จ้า
เวลาขึ้นลงลงโป๊ะระวังสิ่งของตกน้ำครับ
ค่ะ
แว่นตาโทรศัพท์กระเป๋าตังค์กุญแจรถตกกันบ่อยนะครับ
ค่ะ
เอาคือไม่ดี
เดี๋ยวพี่ชื่อเรือลำเนี้ยชื่อเรือน้องแชมป์สองหรือพี่จำพี่จำผมไว้ก็ได้
น้องชั้นสอง
ผมจะลอยเรืออยู่กลางแม่น้ำนี่แหละพี่ปักมือ
ค่ะค่ะน้องเข็มสอง
จ้า
เรียกได้เลย
ค่ะโอ
จ้า
เดี๋ยวผม
จ้า
เค
ขอสอบถามนิดนึง คือว่าไปไหว้พระห้าวัดวัดสุดท้ายเนี่ยพี่เจาะจงจะไปวัดจุฬามณีหรือว่าจะไปวัดบางกุ้ง
วัดจุฬามณีกับวัดบางกุ้งแตกต่างกันตรงไหนลูก
อ่า วัดจุฬามณีจะเป็นวัดที่มีท้าวเวสสุวรรณวัดบางกุ้งเนี่ยเป็นวัดที่ว่ามีโบสถ์อยู่ในต้นไม้ เป็นอา
ไปไปไปท้าวเวสสุวรรณ
โบสถ์อยู่ในต้นไม้ดีกว่า
ออกวัด
เออ
อะไรครับ
โบสถ์อยู่ในต้นไม้ดิ
อ่าเป็นวัดพระเจ้าตากเก่าด้วย
อ่า
โอ้วัดพระเจ้าตากดีโชคดีจัง
โอเคครับผม
โอเค
ที่เราเอาชูชีพออกเนาะ
ใช่